นั่นน้องนันทนีน้องสาวของฉัน เป็นเด็กพิการขาอ่อนแรงหนึ่งข้าง แต่ไม่ใช่เด็กที่น่าสงสารหรอกนะ ตรงกันข้ามกวนประสาทและน่าหมั่นไส้กว่าเด็กคนอื่นๆอีกมากเลย
พี่คะเห็นกระเป๋ากระต่ายของหนูหรือยัง นี่คุณแม่ นี่พี่นายนา นี่พี่นันทนี นี่ตัวหนู และนี่ คุณย่า
คุณย่ารักนันมากแต่เกลียดหนูนิชา แม่รับหนูนิชามาเป็นบุตรบุญธรรม คงเพราะเหตุนี้กระมัง คุณย่าถึงไม่เคยคิดว่านิชาเป็นหลาน
ตายแล้ว ตาย ยายนันยายนันโอ๊ยตายแล้วเจ็บตรงไหนลูก ไหนย่าดูสิ
ขอโทษค่ะคุณย่า
ขอโทษเหรอ แล้วถ้าหลานนั้นฉันเป็นอะไรไปเธอจะทำยังไง ตอบฉันมาสิเธอจะทำยังไง ทำไมไม่ตอบ ทำไมถึงไม่ตอบ ตอบมา โอ้นี่ นิสัยอย่างนี้ใช่ไหม ทำไมถึงนิสัยอย่างนี้ ทำไม ทำไม
คุณย่า
ทำอะไรนะเขายังเป็นเด็กอยู่นะคะ
เด็กเหรอ นี่มันตามใจกันจนเสียคนน่ะ มันมีหน้าที่ดูแลพี่นะ
แล้วหน้าที่ของแม่คือตบตีเขาอย่างนั้นเหรอคะ
ฉันให้อภัยเธอไม่ได้ ทำไมต้องให้อภัยมันด้วย
อะไรนะ ฉันทำอะไรผิด
ช่างเถอะ
ไม่ได้นะคะ บอกมา ฉันทำอะไรผิด
นี่ อย่าให้ฉันพูด
มีอะไรก็พูดออกมาเลย พูดออกมาให้หมดเลยสิคะ
เธออยากให้ฉันด่าเธออย่างนั้นเหรอ
ไม่เห็นต้องกลัวเลยนี่นา พูดออกมาสิคะ
เพราะเธอ เป็นเพราะเธอ ลูกชายของฉันถึงยากพอได้แล้ว
เรื่องที่ทุกคนไม่ได้ปริปากมาหลายปี ในที่สุดวันนี้ก็ถูกพูดถึง พ่อของฉันไม่ได้ตายด้วยเหตุบังเอิญ ท่านฆ่าชีวิตของท่านเอง ท่านฆ่าตัวตาย
เทวดาเหรอคะ
ใช่จ้ะ เทวดา เทวดาของเรา พระท่านจะส่งลงมา เขาจะซับน้ำตาให้เรา นำความสุขมาให้เรา แล้วก็เอาความทุกข์ของเราไปทิ้ง
เมื่อไหร่เทวดาของเราจะมาล่ะคะ
เมื่อไหร่คะแม่
เอาอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เรามาสวดมนต์ขอเทวดาจากพระกัน เรามาอธิษฐานกันเถอะนะจ๊ะลูก
ไม่เป็นไรนะ
ขอวอนคุณพระ ดวงฤทัยเกินจะรับได้ กี่วันผ่านต้องทนเจ็บช้ำ เก็บ งมความน้อยจิตตรมใจ อยากจะหายอยากจะหายไป รักเธอเอ่ยเคยได้ชม ชื่นอารมณ์เพียงไม่นาน หวังได้เชยไออุ่น หลับนอนนุ่นอุ่นแค่ฝันชั่วคืน อยากวอนขอฟ้าจงดลใจให้ชื่นเฝ้าเร่งวันเร่งคืนไม่เคยได้ชื่นมีแต่ต้องช้ำ
เป็นไรนะลูกเป็นไรนะ